สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็ ปูนอร์เวย์นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ อยู่ในห้องเย็บผ้านะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานะคะสอนนะคะวิธีการเย็บผ้านะคะ ก็คือเริ่มจากเบสิกนะคะ ก็คือเย็บเส้นตรงนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ หนึ่งตีนผีนะคะสำหรับนะคะคนที่เย็บผ้าเป็นอยู่แล้วก็คงจะรู้นะคะว่าหนึ่งตีนผีคืออะไรนะคะ และก็สำหรับคนที่ไม่เคยเย็บผ้าเลยก็จะสงสัยนะคะ ก็จะงงนะคะว่าอ่ะหนึ่งตีนผีคืออะไรนั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะปูก็จะมาแนะนำนะคะ อุปกรณ์นะคะจากเย็บผ้านะคะ ก็คือตีนผีนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็จะแนะนำสองตีนผีนะคะ <laughs> ก็คือนี่เลยนะคะ เป็นตีนผีธรรมดานะคะ เป็นตีนผีที่ใช้สำหรับเย็บเส้นตรงนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตีนผีนะคะเย็บซิปนั่นเองนะคะ ทุกคนแต่นะคะวันนี้นะคะก็จะสอนเบสิกนะคะสำหรับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆนะคะ ที่ยังเย็บผ้าไม่เป็นนั่นเองนะคะ อันนี้คือตีนผีนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าหนึ่งตีนผี คืออะไรนะคะ ทุกคนคะ ใส่ตีนผีไว้ก่อน ทุกคนคะสำหรับคนที่เย็บผ้าไม่เป็นนะคะ ปูจะแนะนำนะคะว่าให้ลองนะคะ เย็บจากก่อนนะคะ ก็คือลองเย็บเส้นตรงก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้กะนะคะว่าหนึ่งตีนผีนะคะ ให้เย็บเส้นตรงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พยายาม ฝึกย้ำนะคะนั่นเองเนาะแล้วก็ นะคะ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ย้ำบ้างนะคะ แล้วก็เย็บต่อ นะคะ ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่เราเย็บเส้นตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถประคองผ้าได้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็เริ่มนะคะมาลองนะคะ ฝึกเย็บเส้นตรง หนึ่งตีนผีนั่นเองนะคะ อันนี้คือผ้าสองชิ้นนะคะ เราก็ใช้ประกบกันนะคะ นั่นเองนะคะ ประกบกันก่อนนะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็วางนะคะ วางนะคะ แล้วก็ให้ชิดขอบนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะที่เรียกว่าหนึ่งตีนผีนะคะ พอเราวางไปแล้วนะคะ ต้องจำไว้นะคะ หลักในการเย็บผ้านะคะ เราต้องปักเข็มนะคะ เราต้องหมุนจาก ให้เข้าหาตัวนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็นี่คือหนึ่งตีนผีนะคะ เราก็เย็บนะคะ ให้ตรงขอบนะคะ นี่ค่ะทุกคนที่เขาเรียกว่าหนึ่งตีนผีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราเย็บเย็บเย็บนะคะเราก็ประคองผ้านะคะไปด้วยเนาะประคองผ้า ค่ะ พอถึงตรงหักมุมนะคะทุกคนคะจำไว้ทุกครั้งนะคะที่เราจะปักเข็มนะคะให้เรานะคะหมุนเข้าหาตัวนะคะแล้วก็ปักเข็มเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆยกตีนผีขึ้นแล้วก็หมุนนะคะแล้วทีนี้เราก็ค่อยเอาตีนผีลงนะคะแล้วก็ เย็บนะคะนั่นเองเนาะทำการเย็บนั่นเองนะคะ นี่นะคะ หลักการในการ จะปักนะคะก็คือหมุนเข้าหาตัวทุกครั้งนะคะอย่าลืมถ้าเราหมุนกลับนะคะก็จะทำให้ได้นะคะ งอกนั่นเองนะคะหรือนะคะติดขัดนั่นเองนะคะจะเย็บไม่ได้เนาะทุกคนแล้วก็นี่ค่ะสำหรับคนที่นะคะเริ่มหัดใหม่ๆนะคะลองนะคะเย็บเส้นตรงนะคะแล้วก็ลองเย็บหนึ่งตีนผีนะคะแล้วก็ฝึกนะคะวิธีการหักมุมนะคะ ของผ้านั่นเองนะคะทุกคน นะคะพอมาถึงนะคะเราก็ นะคะตัวนี้นะคะจากเย็บผ้าจะมีปุ่มย้ำนะคะเราก็ย้ำนั่นเองนะคะทุกคนเนาะนี่ก็จะได้แล้วนะคะได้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 แล้วนะคะเส้นตรงนะคะแล้วก็จะบอกว่านะคะฝีเข็มนะคะก็ประมาณเท่านี้นะคะก็คือหนึ่งตีนผีนะทุกคนวันนี้ปูเลือกนะคะได้สีชมพูแล้วก็เป็นผ้าสีเหลืองเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เขาเรียกว่าฝีเข็มนั่นเองนะคะทุกคนเนาะนี่เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะง่ายไหมง่ายนิดเดียวนะคะฝึกนะคะฝึกจนกว่าจะชำนาญนะคะแล้วก็ นี่เลยนะคะปูจะโชว์ตะเข็บให้ดูนี่คือนะคะ ที่ปูเย็บเมื่อกี้นี่ค่ะก็คือหนึ่งตีนผีนะคะนั่นเองเนาะเย็บรอบนะคะทุกคนเนาะแล้วก็นะคะสำหรับนะคะเพื่อนๆนะคะที่กำลังนะคะหัดเย็บผ้านะคะปูก็หวังนะคะว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่มาแบบว่าสนใจนะคะที่อยากจะเย็บนะคะผ้าเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนะคะวันนี้นะคะคลิปนี้นะคะปูก็แนะนำนะคะวิธีการนะคะเย็บเส้นตรงนะคะแล้วก็หนึ่งตีนผีนะคะแล้วก็สำหรับนะคะคนที่ไม่เคยเย็บผ้าเลยนะคะก็จะสงสัยว่าหนึ่งตีนผีคืออะไรนั่นเองนะคะวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะคลายนะคะข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆนะคะน้องๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะปูก็คงต้องลาไปแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคนคลิปหน้าอาจจะสอนแบบ ตามสเต็ปนะคะเพิ่มแบบมากขึ้นนะคะนั่นเองเนาะทุกคนเนาะจนนะคะถ้าใครติดตามปูนะคะก็จะ สอนจนไปถึงนะคะ การเย็บชิ้นงานเลยนะคะ นั่นเองเนาะวันนี้นะคะ ปูก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ปูก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย